ซอยเปลี่ยว ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวประสบการณ์เจอผีในซอยเปลี่ยวของผู้ชายคนหนึ่งครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นมาเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้ว ผู้ชายคนนี้ได้เดินเท้ากลับบ้านของตัวเอง เพียงแต่ว่าระหว่างทางที่เดินกลับบ้านนั้น เขากลับได้เจอกับยายแก่คนหนึ่ง กำลังเดินถือของพลุงพลังมา ด้วยความที่เขานั้นเป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น ก็เลยได้ถือของช่วยยายแก่คนนั้นเข้าไปในซอยเปลี่ยว แต่นั่นกลับเป็นต้นเรื่องของเรื่องราวสยองขวัญทั้งหมดที่เขาได้เจอมา เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมารับฟังกันได้เลยครับ คุณสองได้เป็นเจ้าของเรื่องบอกว่าเขาเป็นคนจังหวัดระยอง เหตุการณ์ที่ได้เจอผีนี้มันเกิดในจังหวัดระยองนี่แหละครับ ตอนนั้นเขาอายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี กำลังเรียนอยู่ม สอง ม สาม เป็นวัยรุ่นที่อยากรู้อยากเห็น บ้านของคุณสองนั้นจะอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกครับ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นดี โรงเรียนที่เขาได้เรียนหนังสืออยู่นั้นมันจะอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรได้ ถ้าวันไหนพ่อแม่ไม่ว่างขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่ง คุณสองก็จะเดินเท้าไปโรงเรียนเอาเอง ใช้เวลาเดินประมาณสิบนาทีก็ถึงแล้วล่ะครับ เวลาเลิกเรียน บางทีถ้าพ่อไม่ว่างมารับหรือว่าขี้เกียจจะรอ เขาก็จะเลือกเดินเท้ากลับเอาเอง มันไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว วันหนึ่ง คุณสองมีธุระต้องทำที่โรงเรียน ก็เลยบอกพ่อไปว่าวันนี้ไม่ต้องมารับนะ เดี๋ยวผมจะเดินกลับเอาเอง หลังจากที่เขาได้ทำธุระที่โรงเรียนเสร็จเรียบร้อย ก็สะพายกระเป๋าขึ้นบ่า เดินกลับบ้านตามปกติ ตอนนั้นมันใกล้จะมืดค่ำแล้วล่ะครับ เพื่อนๆคนอื่นๆที่เขาอยู่บ้านไกล ก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์ หรือบางคนก็นั่งรถโดยสารกลับไปแล้ว อาจจะด้วยตอนนั้นมันเป็นฤดูหนาวก็เลยมืดเร็วหน่อย ห้าโมงเย็นกว่าๆมันก็เริ่มที่จะมืดแล้วล่ะครับ แต่คุณสองก็ไม่ได้เร่งฝีเท้าอยากจะเดินกลับบ้านอะไรหรอกนะครับ เขาคิดว่าจะรีบไปทำไมกัน บ้านมันไม่ได้หนีไปไหนหรอก เพราะเส้นทางนี้ เขาก็ใช้เดินมาโรงเรียนกลับบ้านเป็นประจำเกือบทุกวันอยู่แล้ว มันไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวสักอย่าง และจะต้องรีบไปทำไม มีแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นแล้วครับ ที่เขาได้นอนอยู่บ้านดูการ์ตูนไป บางทีก็อาจจะไปเล่นกับเพื่อนๆบ้าง วันนั้นคุณสองเดินมาจนจะถึงซอยซอยหนึ่งครับ เขากลับได้เห็นว่ามียายคนหนึ่งเดินถือถุงมาเต็มมือกำลังจะเดินเข้าไปในซอยนั้น ด้วยความที่เขานั้นเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ก็เลยเดินเข้าไปช่วยยายคนนั้นถือของ พร้อมกับพูดแซวว่ายายไปเหมาของมาหมดตลาดหรือไงถึงได้ซื้อมาเยอะขนาดนี้ ยายคนนั้นก็ได้แต่หัวเราะออกมาครับไม่ได้พูดอะไร คุณสองก็ได้แต่รีบถามว่าบ้านยายอยู่ที่ไหนครับผมจะหิ้วของไปส่งเอง ยายคนนั้นก็พูดขึ้นมาอย่างช้าๆว่าอยู่ในซอยนี้แหละ ขอบใจมากนะหนูที่มาช่วยเหลือคนแก่ เขาก็หิ้วของเดินเข้าไปในซอยนั้นแล้วครับ คุณสองบอกว่าแม้ว่าเขานั้นจะอยู่แถวนี้มาตั้งสิบกว่าปี แต่กลับไม่เคยจะได้เข้ามาในซอยนี้เลยสักครั้งเดียว ซึ่งมันเป็นซอยที่ไม่มีบ้านคนเลยสักหลัง สองข้างทางนั้นก็เป็นทุ่งหญ้าแล้วก็มีต้นไม้ค่อนข้างที่จะรก ไฟข้างทางก็ไม่มีสักดวง ดีที่ว่าหน้าปากซอยนั้นมันมีไฟเปิดให้แสงสว่างอยู่ แสงมันก็เลยส่องเข้ามาพอให้ได้มองเห็นครับ เขาไม่คิดเลยว่าจะมีซอยแบบนี้ได้ แล้วอีกอย่างทำไมมันถึงไม่มีบ้านคนเลยสักหลังเดียว ทำไมถึงไม่มีผู้คนมาทำบ้านอยู่แถวนี้ อีกใจนึงเขาก็ได้แต่คิดนะครับว่า ทำไมยายคนนี้ถึงได้มาอยู่ในซอยนี้คนเดียวล่ะ คุณสองเดินเข้าไปในซอยมีนาน ก็เห็นมีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ มันเป็นบ้านหลังเล็กๆครับมีไฟเปิดอยู่แค่ดวงเดียว บ้านหลังนั้นมันตั้งอยู่สุดซอยแบบพอดิบพอดี แสดงว่าซอยนี้มันเป็นซอยตันเพราะไม่มีถนนหนทางไปได้อีกแล้ว มีน่าถึงไม่มีบ้านคนเลยสักหลังเดียว มันอาจจะเป็นซอยตันมั้ง ผู้คนก็เลยไม่อยากที่จะมาสร้างบ้านอยู่ในซอยนี้ เพราะมันไม่มีรถลาวิ่งผ่าน อะไรหลายๆอย่างมันก็อาจจะไม่สะดวกก็ได้ ยายคนนั้นก็รีบพูดขึ้นมาครับว่า ส่งยายแค่นี้แหละหนุ่มเอ้ย ขอบใจมากนะที่มาช่วยหิ้วของ คุณสองก็ได้แต่ยิ้มยิ้มเอาของคืนให้ยาย แล้วพอเขาได้มองเข้าไปในบ้านหลังนั้น กลับได้เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ ในใจก็เลยได้เกิดคำถามขึ้นมาครับว่า ผู้ชายคนนี้ก็ยังหนุ่มแน่นอยู่เลย ทำไมถึงได้ปล่อยให้แม่แก่ๆคนเดียวเดินไปซื้อของหิ้วของสักขนาดนี้ล่ะ เป็นลูกชายซะเปล่าไม่ช่วยแม่ไปซื้อของ แกขนาดนี้ยังให้ไปคนเดียวอีก ไม่สงสารแกเลย หลังจากนั้นเขาก็เดินออกมาครับ แล้วตอนที่ได้เดินออกมาจากซอยนั้น จู่ๆมันกลับได้มีเสียงนกร้องขึ้นมาอย่างน่ากลัว มันเป็นเสียงนกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเราเกิดมาไม่เคยได้ยินเสียงนกร้องแบบนี้เลย มันก็เลยทำให้คุณสองนั้นต้องหันซ้ายมองขวาหาว่า มันเป็นนกอะไร อยากจะรู้ทำไมมันถึงได้ร้องน่ากลัวแบบนี้ แต่เขากลับต้องแปลกใจครับ เพราะว่าบ้านของยายที่เพิ่งได้เดินหิ้วของไปส่งเมื่อกี้ ทำไมในตอนนี้ถึงได้ปิดไฟไปแล้วล่ะ เมื่อกี้ก็ยังได้เห็นมีแสงไฟเปิดอยู่เลย แม้ว่าจะรู้สึกสงสัยอยากจะเดินเข้าไปดู แต่ด้วยความที่มันมืดไม่มีไฟ เขาก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาจากซอยนั้นดีกว่า พอเดินออกมามันกลับมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งได้ขี่ผ่านมา คนขี่ที่เป็นผู้ชายวัยกลางคน ก็เลยได้พูดร้องถามขึ้นมาครับว่า หนู เข้าไปในซอยนั้นไม่กลัวหรือไง มันไม่มีบ้านคนเลยนะ คุณซองก็เลยได้พูดบอกไปครับว่า ผมหิ้วของไปส่งยายที่บ้านสุดซอยมาครับนะ เพิ่งได้เดินออกมานี่แหละ พอเขาได้พูดบอกไปแบบนั้นนะครับ ชายวัยกลางคนคนนั้นก็รีบเบิ่งมอเตอร์ไซค์ออกไปในทันที คุณสองก็ได้แต่งงครับว่าคุยกันยังไม่จบด้วยซ้ำ ไม่ถึงกับขี่รถรีบหนีไปแบบนี้ล่ะ มันมีอะไรให้น่ากลัวอย่างนั้นหรอ คุณสองก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกครับ เขารีบเดินกลับบ้านของตัวเองไป เพราะรู้สึกที่จะหิวข้าวแล้ว วันต่อมา เขาก็ตื่นไปโรงเรียนตามปกติ ซึ่งพอดีว่าช่วงนั้นพ่อของเขาไม่ว่างที่จะไปรับไปส่งสักวัน มันก็เลยทำให้คุณสองนั้นต้องเดินไปโรงเรียน แล้วก็เดินกลับบ้านเอง แล้วพอตอนที่เขาได้เดินผ่านซอยเปลี่ยวนั้น เขามักจะมองเข้าไปในซอย แม้ว่ามันจะเป็นกลางวันยังไม่ได้มืดเท่ากับคืนนั้น แต่มันก็ยังดูอึมครึมน่ากลัว จนเขาได้แต่คิดย้อนหลังนะครับว่า วันที่ได้เดินหิ้วของไปส่งยายคนนั้นที่บ้าน ทำไมถึงได้กล้าเดินเข้าไปล่ะ บ้านคนมันก็ไม่มีสักหลังเดียว ไฟข้างทางก็ไม่มีสักดวงอีก บรรยากาศก็ดูน่ากลัว ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมสองแม่ลูกคู่นี้ ถึงได้พากันไปสร้างบ้านในซอยนี้ได้ ซอยบ้าอะไรเปลี่ยวชิบหาย ไม่มีเพื่อนเลยสักหลังเดียว แล้วบางวันตอนที่เขาได้เดินผ่านซอยเปลี่ยวซอยนี้ คุณสองที่มักจะมองเข้าไปในซอย กลับได้เห็นว่ามีผู้ชาย ที่เขาได้เห็นอยู่ในบ้านหลังนั้น ออกมายืนอยู่กลางถนน หันหน้ามองมาทางเขา ยังกับรู้ว่าเขากำลังจะเดินมา มันก็ทำเอาคุณสองนั้นถึงกับขนลุกเลยแล้วครับ เพราะใบหน้าของลูกชายของยายคนนั้นที่จ้องมองมายังตัวเอง มันยังกับคนจะเอาเลือดเอาเนื้อ เหมือนกับคนที่โกรธกันมาแต่ชาติปางก่อน ทั้งๆที่ก็ไม่ได้รู้จักกันด้วยซ้ำ จนเขาต้องหลบสายตารีบเดินผ่านไป แม้จะอยากรู้เหลือเกินว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้มองเขาแบบนั้น แต่ว่าคุณสองนั้นเขาไม่ใช่นักเลง ที่ชอบหาเรื่องใครอยู่แล้วล่ะครับ ก็เลยเลือกที่จะเดินผ่านไปแบบนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณสองต้องทำงานอยู่ที่โรงเรียนจนมืดค่ำกว่าปกติ กว่าจะกลับบ้านได้ก็เกือบหนึ่งทุ่มเลย พอได้ทำงานเสร็จเรียบร้อย เขาก็เดินออกมาจากโรงเรียน มุ่งหน้ากลับบ้านของตัวเองตามปกติ พอเดินมาจนถึงหน้าปากซอยเปลี่ยวแห่งนั้น วันนี้เขากลับได้เห็นผู้ชาย ที่คิดว่าเป็นลูกของยายเดินมา เพียงแต่ว่าสภาพของเขาในวันนี้ มันไม่ปกตินะสิครับ สภาพของผู้ชายคนนั้นนั้นมีแต่เลือดเต็มตัว เหมือนกับว่าเขาไปมีเรื่องกับใครมาก็ไม่รู้ เสื้อผ้าก็ยับยับดำดำสกปรก เหมือนกับเพิ่งไปตีกับใครมา ผู้ชายคนนั้นเดินกระเพกกระเพกเข้าไปในซอยเปลี่ยวนั้น มันก็เลยทำให้คุณสองนั้นต้องรีบเดินตามไปดู พอเห็นผู้ชายคนนั้นเดินไปจนถึงหน้าบ้าน ก่อนที่ยายแก่ที่คิดว่าเป็นแม่ของเขาจะเดินออกมาดู พร้อมกับร้องเสียงดังว่า ลูกเป็นอะไรไปทำอะไรมาถึงได้เป็นแบบนั้น มันก็ทำให้ความอยากรู้อยากเห็นของคุณสองนั้นได้พุ่งขึ้นมาเลยล่ะครับคุณผู้ฟัง คุณสองเลยได้ตัดสินใจเดินเข้าไปในซอยนั้น อย่างน้อยๆก็คิดว่าอาจจะช่วยอะไรได้บ้าง เพราะผู้ชายคนนั้นบาดเจ็บมาสักขนาดนี้ ทำไมยายถึงไม่พาไปหาหมอล่ะ คุณสองรีบเดินตามเข้าไป จนกระทั่งไปถึงบ้านของยายคนนั้น ซึ่งคืนนี้มันก็มีไฟเปิดอยู่ที่หน้าบ้านดวงเดียวเหมือนอย่างวันนั้นนั่นแหละครับ คุณสองเห็นว่าผู้ชายคนนั้นนอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้น ที่มีสภาพเลือดท่วมตัว แล้วก็มียายคนนั้นนั่งอยู่ข้างๆร้องไห้ฟูมฟาย พูดแต่เพียงว่า เป็นอะไรลูกเป็นอะไรไปโดนอะไรมาทำไมถึงเป็นแบบนี้ คุณสองก็รีบวิ่งเข้าไปถามนะครับว่า ยาย ลูกชายของยายเป็นยังไงบ้างทำไมไม่พาไปโรงพยาบาลล่ะ ยายแก่คนนั้นไม่ได้พูดอะไรครับเอาแต่ร้องไห้ฟูมฟายอยู่แบบนั้น จนคุณสองคิดว่าแบบนี้ไม่ได้การละ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ผู้ชายคนนี้อาจจะตายได้ เขาตัดสินใจ ที่จะรีบวิ่งออกมาจากซอยนั้นเพื่อจะไปขอความช่วยเหลือคนอื่น อย่างน้อยๆก็จะได้เรียกรถพยาบาลให้มาช่วยเหลือได้ทัน คุณสองรีบวิ่งออกไปจากซอย แต่พอได้วิ่งออกมาหน้าปากซอยเท่านั้นแล้วครับ เขากลับได้เห็นพ่อของตัวเองได้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแบบพอดิบพอดี คุณสองก็รีบเรียก พ่อจอดก่อนพ่อ พ่อของเขาก็ได้จอดมอเตอร์ไซค์ คุณสองก็รีบวิ่งออกไปบอกว่า พ่อ รีบไปตามคนมาช่วยเร็ว ลูกชายของยายในบ้านหลังนั้น เขากำลังจะแย่แล้ว พ่อของคุณสองกลับไม่พูดอะไรครับ ได้ติดดูลูกชายว่า เข้าไปในซอยนั้นทำไม มาขึ้นรถเดี๋ยวพ่อจะพากลับบ้านไม่ต้องไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แต่คุณสองนั้นก็ยังยืนยันนะครับว่าให้ไปช่วยผู้ชายคนนั้นก่อนเดี๋ยวเขาจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้ ถ้าช้าเขาอาจจะตายได้เลยนะพ่อต้องรีบไปช่วยคนก่อน เมื่อลูกชายยังยืนยันที่จะทำแบบนั้น พ่อของเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ ก็เลยได้บอกลูกชายขึ้นมานั่งซ้อนท้ายเลยเดี๋ยวพ่อจะพาเข้าไปดูในซอยนั้น คุณซองก็รีบเดินไปขึ้นซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของพ่อ ก่อนที่พ่อจะพาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยเปลี่ยวซอยนั้น พอรถได้วิ่งเข้าไปจนสุดซอย บ้านของยายคนนั้นที่ลูกชายกำลังนอนจมกองเลือดอยู่ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นบ้าน ที่สภาพดูแทบไม่ได้เลย มันเป็นบ้านที่เก่าๆทรุดโทรมทรุดโทรม ไฟก็ไม่ได้เปิดเหมือนอย่างที่เขาได้เห็นในตอนแรก มันก็ทำให้คุณสองถึงกับงงมากเลยแล้วครับ แต่ในระหว่างที่เขากำลังงงอยู่นั้น จู่ๆมันกลับได้มีเสียงร้องขึ้นมา ช่วยด้วยช่วยลูกชายของยายด้วย เท่านั้นแล้วครับ พ่อของคุณสองไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรอีกแล้ว รีบบิดมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยเปลี่ยวนั้นในทันที มุ่งตรงกลับบ้านของตัวเอง คุณสองที่นั่งซ้อนท้ายอยู่ถึงกับงงไปหมดเลยครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมบ้านหลังนั้นมันถึงไม่ได้อยู่ในสภาพเหมือนเดิม เหมือนอย่างที่เขาได้เพิ่งไปเห็นมา พอลงจากรถได้ พ่อของเขาก็ได้พูดขึ้นมาในทันที ลูกไม่รู้หรือไง ว่าซอยนั้นมันคือซอยเปลี่ยวผีเฮี้ยน ที่เขาได้ต่อใครต่างก็พากันขยาดไม่กล้าที่จะเข้าไป แต่ทำไมลูกถึงเข้าไปในซอยนั้นได้ คุณซองก็เลยเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอตั้งแต่วันแรกให้พ่อฟัง พ่อของเขาไม่ได้พูดอะไรมากหรอกครับ รีบพาลูกชายเข้าไปในบ้าน เดินไปเอาสร้อยพระที่อยู่บนหิ้ง มาคล้องคอให้กับลูกชาย เพราะคิดว่าลูกชายนั้น อาจจะสื่อสารกับวิญญาณของสองแม่ลูกคู่นั้นได้ ถึงออกมาให้ได้เห็นแบบนี้ แล้วพ่อของคุณสอง ก็เลยได้เล่าอะไรบางอย่างให้กับคุณสองได้ฟังครับว่า ในซอยเปี่ยวซอยนั้นนะ มันมีสองแม่ลูกคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน ซึ่งก็คือยายคนนั้นกับผู้ชายที่คุณสองได้ไปเห็นนั่นแหละครับ ลูกชายของยายคนนั้นเป็นคนที่นิสัยห้าวๆนักเลงนักเลงหน่อย วันๆนั้นชอบจะไปหาเรื่องคนนั้นคนนี้ไปทั่ว จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาก็โดนคู่อริตามมาเล่นงาน บาดเจ็บสาหัสในสภาพที่เลือดท่วมตัวอย่างที่คุณสองได้เห็นนั่นแหละครับ ลูกชายของยายคนนั้นก็เดินกระเพกกระเพกเข้าไปในบ้าน พอแม่ได้เห็นก็ตกใจเป็นอย่างมากไม่รู้ว่าลูกชายไปมีเรื่องกับใครมาถึงได้มีสภาพสะบักสะบอมสักขนาดนี้ ยายแก่ก็รีบไปเรียกคนมาช่วยเหลือ แต่มันก็ไม่ทันแล้วล่ะครับ ลูกชายของยายได้เสียชีวิตไป เพราะบาดเจ็บสาหัสจริงๆทนพิษบาดแผลไม่ไหว หลังจากที่งานศพของลูกชายได้เสร็จสิ้นไปแล้ว ยายคนนั้นไม่อาจที่จะทนอยู่ตัวคนเดียวได้ ก็เลยได้ตัดสินใจผูกคอตายในบ้านหลังนั้น แล้วทีนี้หลังจากที่สองแม่ลูกคนนี้ได้ตายไป ชาวบ้านที่พากันเข้าไปในซอยนั้น ต่างก็พากันได้เจอวิญญาณของยายแก่ พร้อมกับวิญญาณของลูกชาย ยังออกมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในซอยนี้เป็นประจำ บางคนก็ได้เห็นในแบบสภาพที่คุณสองได้เจอนั่นแล้วครับ เห็นลูกชายเดินมาในสภาพที่มีแต่เลือดเต็มตัว เดินกระเพกกระเพกเข้าไปในซอยนั้น แล้วพอเดินตามเข้าไปดู กลับได้เห็นยายคนนั้นยืนอยู่ ในสภาพที่คอพับหักลงมาข้างตัว น้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้ม จึงได้รู้ว่าตัวเองนั้นถูกผีหลอก ซึ่งมันก็ไม่ได้มีชาวบ้านคนเดียวที่ได้เจอ มันมีชาวบ้านทั้งหลายคนที่ได้เจอได้เห็นแบบนี้ จนทุกคนได้พากันตั้งฉายาให้กับซอยนี้ว่า ซอยเปลี่ยวผีเฮี้ยนนั่นเอง มันอาจจะด้วยคุณสองนั้นเป็นเด็ก ก็เลยไม่ได้สนใจในเรื่องราวอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ จนพอได้มาพบเจอด้วยตัวเองแบบนี้ เขาก็เลยได้เชื่อครับว่า เรื่องราวแบบนี้นั้นมันมีอยู่จริงๆมันก็แล้วแต่ว่าใครจะโชคดี ได้เจอได้เห็นเขา ใครที่สื่อสารกับเขาได้ คุณก็อาจจะเป็นผู้โชคดีได้เจอได้เห็นผีเป็นคนต่อไป หวังว่าคุณจะโชคดีนะครับ ได้เจอผีอย่างที่ตั้งใจ นี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ทั้งหมดของค่ำคืนนี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ